สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีข่าวลือเรื่องสัญญาของ BLACKPINK กันทั้งวันเลยนะคะ มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่วงการเพลงเนี่ยหลายๆคนหลายๆแหล่งข่าวค่ะ ระบุว่ามีการรายงานเกี่ยวกับการต่อสัญญาออกมาวันนี้ค่ะ โดยโรเซ่นะคะได้ลงนามในข้อตกลงเพื่อต่ออายุสัญญาของเธอกับ YG เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วน member ที่เหลืออีก 3 คนอย่างเจนนี่ จีซู และลิซ่ากำลังหารือกันในนาทีสุดท้ายเกี่ยวกับกลยุทธ์แบบแยกกันแต่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ หมายถึงมีการแยกย้ายไปที่อื่นที่ไม่ใช่ YG แต่ว่ายังสามารถทำกิจกรรมในฐานะ BLACKPINK เป็นเวลา 6 เดือนต่อปีค่ะ คนในวงในนะคะยังบอกอีกว่าจีซูกับลิซ่าเนี่ยได้รับข้อเสนอหลายสิบล้านเหรียญเลย แล้วมีนักลงทุนต่างชาติลงทุนเป็นเงินจำนวนมาก โดยจีซูนะคะมีศักยภาพมากในการเป็นนักแสดง โดยลิซ่านะคะมีอิทธิพลมากในอาเซียนและไทย ทั้งคู่จะเซ็นสัญญากับคนละบริษัทค่ะ และเป็นบริษัทในเกาหลี นี่ก็เป็นเพียงข่าวลือนะคะ ยังไงก็รอ YG แล้วก็ BLACKPINK เนี่ยออกมาแถลงอีกทีหนึ่งดีกว่าค่ะ ลิซ่านี่ทั้งในค่ายเพลงในอเมริกาก็ติดต่อมา ข่าวลือหลายอย่างมากจริงๆค่ะ ข่าวลือนี้นะคะออกมาเพียงไม่นาน YG ก็จัดการแถลงเกี่ยวกับข่าวการต่อสัญญาของ BLACKPINK เลย บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ BLACKPINK ใดๆทั้งสิ้น เรากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากันค่ะ ฟังดูเหมือน YG เนี่ยจะยื้อสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ยื้อแบบนานมากๆ เจรจากันถึงขั้นตอนไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ มาดูฝั่งผู้ถือหุ้นกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนรนกันหน่อยๆ อยู่ไม่เป็นสุขเท่าไหร่นะคะทุกคน เมื่อเช้านะคะสำนักข่าวรายงานว่าผู้ถือหุ้นของ YG เนี่ยทวีคูณความเดือดผสมปนอิจฉา เมื่อทราบข่าวการต่อสัญญาของศิลปินอีกค่ายค่ะ น่าจะเป็น BTS นะถ้ามีข่าวเมื่อวานเรื่องการต่อสัญญานะคะ พวกเขาเนี่ยต่อสัญญากันแม้จะเหลืออีก 2 ปี นั่นเป็นข่าวที่เราต้องได้รับการประกาศบ้าง และราคาหุ้น YG เนี่ยผันผวนทุกครั้งที่มีประเด็นการต่อสัญญาของ BLACKPINK ค่ะ สัญญา BLACKPINK หมดมาเดือนกว่าแล้ว แต่ยังไม่มีการแถลงเรื่องการต่อสัญญาใดๆ นักลงทุนจึงรู้สึกเหนื่อย และ YG เนี่ยไม่ได้คำนึงถึงผู้ถือหุ้นเลยค่ะ มีความเห็นของผู้ถือหุ้นคนหนึ่งด้วยบอกว่าฉันขายหุ้นทั้งหมดเพราะฉันกังวล เห็นใจนักลงทุนนะทุกคน จะเดือดจะโกรธจะแค้น YG เนี่ยก็คงไม่แปลก บางคนเนี่ยเทขายมันซะเลยกลัวติดดอย ล่าสุดนะคะวันนี้ก็ดิ่งลง 13% แล้วแม่ แดงทั้งวันเลยนะคะ YG เนี่ยทำให้ผู้ถือหุ้นไม่เชื่อมั่นแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะผันผวนนิดหน่อย เม็ดเยอะไง หุ้นแดงไปหมดแล้วเนี่ย ก็ยังชิวๆอยู่ BLACKPINK นี่มีอิทธิพลต่อค่ายจริงๆค่ะทุกคน ถ้าไม่ต่อเนี่ยรับรองดิ่งลงกว่านี้อีกนะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าทิศทางเนี่ยจะเป็นยังไง คลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ